คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับคำนี้ดีที่ว่าด้วยเรื่องของ quotes นะครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราเอา quote ดี ๆ มาฝากเนี่ย จุดประสงค์ก็แค่อยากจะให้ลองใช้ quote มาลองเชื่อมโยงกับชีวิตของเราตอนนี้กับปัญหาที่เรามีในตอนนี้ กับสิ่งแวดล้อมที่เรามีในตอนนี้นะครับ แล้วก็เผื่อว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้คุณเจอคำตอบบางอย่าง หรือว่าทางออกบางอย่างนะครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ นะ quote เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่มันดีและเชื่อถือได้และ apply กับชีวิตของเราได้เสมอไปในทุกกรณี เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระวัง ผมเคยทำ episode หนึ่งนะครับ นานมาแล้ว เป็น episode สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ชื่อ episode คืออย่าตุกติกกับชีวิตด้วยการบิด quote เข้าข้างตัวเองดื้อๆนะครับ เพราะว่า quote หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันอยู่ที่การตีความ มันไม่ได้มีความหมายแบบ literal meaning เช่นนะครับ don't worry be happy ฟังดูดีใช่ไหม แต่ถ้าสมมติเกิดเราจะไม่ worry กับอะไรเลย มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกัน หรือ good things come to those who wait สิ่งดีๆ จะมาหาคนที่อดทนรอเสมอ quote นี้ก็ฟังดูเผินๆเหมือนจะดี แต่ว่าถ้าสมมติเกิดเราเอาแต่รอ และไม่ take action อะไรเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอ๋อ quote เขาบอกให้รอ เนี่ยก็จะทำให้คุณไม่ออกอาการแบบ action ไม่ลงมือทำในสิ่งที่คุณควรจะต้องลงมือด้วยตัวคุณเองนะครับ Rules are made to be broken กฎมีไว้แหกอ่ะถ้าสมมุติเกิดได้ยินอันนี้แล้วเราบอกว่า เฮ้ยเขาบอกว่ากฎมีไว้แหก เพราะฉะนั้นกูแหกหมดเลยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย การแหกกฎมันต้องแหกอย่างรู้ก่อนนะว่ากฎมันมีไว้ทำไมตั้งแต่แรก แล้วจะแหกอย่างไร เพราะอะไรก็ค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่เอะอะแหก เอะอะแหกนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่ง quote ที่ถ้าสมมุติเกิดบิดมาเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันก็จะอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ถ้าเกิดอยากจะฟังอะไรแบบนี้อีกลองย้อนกลับไปฟัง อี พี สองหกห้า กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับภาคต่อของสิ่งเหล่านี้ จริงๆ แล้วเนี่ยไอเดียมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านมาได้สักพักแล้วนะครับ คือ Designing Your Work Life ซึ่งเป็นภาคต่อของหนังสือ Designing Your Life นะครับ แต่ว่าว่าด้วยเรื่องของบริบทการทำงานล้วนๆเลยนะครับ มีอยู่ประโยคนึงอยากอ่านให้ฟัง ซึ่งผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากเขาบอกว่า When we live our lives waiting to get somewhere, the only place we get is stuck. ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตโดยการพยายามมองหาอยู่เสมอว่าเนี่ยเรามีชีวิตอยู่ไปวันๆเพื่อที่สักวันหนึ่งเราจะได้ไปถึงที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ถ้าเกิดเรามีชีวิตโดยมีความคิดแบบนี้เราก็จะได้แต่ stuck คือเราก็จะติดหล่ม เพราะว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรา แต่ว่ามันเป็นที่ที่เราใช้สำหรับรอเพื่อที่สักวันหนึ่งจะได้ไปถึงอีกที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าไอเดียเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งเขาบอกว่า whenever you are in your work life, whatever job you are doing is good enough for now.
นี่คือสิ่งที่เขากำลังอยากจะบอกว่าไม่ว่างานของคุณที่กำลังทำอยู่ตอนนี้จะเป็นงานที่คุณเลือกเองหรือไม่นะครับ หรือว่าเป็นงานในฝันไหม หรือเป็นงานที่แฮปปี้มากน้อยแค่ไหนก็ตามที ถ้าสมมติเกิดเรามีความคิดที่ว่า it's good enough for now อย่างน้อยที่ที่เราอยู่ตอนนี้มันจะมีความหมาย แต่ถ้าสมมุติเกิดบอกว่าโอเค เราก็แค่ทำไปวันๆเพื่อที่รอว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสที่ดีกว่ามาหาเราอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันจะไม่มีความหมายเลยเลย เพราะว่าเราไม่ให้ค่ากับมันนะครับ เขาบอกว่าย้ำนะฮะ it's good enough for now, not forever, but for now. Isn't that a relief? Good enough for now is one of the big reframes of this book. Cultivating this attitude doesn't mean life or work can't get better, or that things never change, or that you stop learning and growing. On the contrary, changing our internal narrative to good enough for now makes it possible for everything in our external situation to transform. นี่คือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตอนข้างต้นนะฮะว่าอย่างน้อยถ้าสมมติเกิดเราให้ความหมายกับทุก moment แม้แต่ moment ตอนนี้นะฮะที่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่าให้ความหมายกับมัน อย่าคิดแค่ว่ามันเป็นที่ที่เราแค่ใช้ชีวิตรอไปวันๆเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ทุก moment จะมีความหมายได้ และมันจะสามารถพัฒนาได้เสมอ เพราะฉะนั้นคำหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นการส่วนตัวว่ามันเป็น good quote ก็จริงนะ แต่มันเป็น dangerous good quote มากๆ คือเป็น quote ดีๆ ที่อันตรายพอสมควร คือคือคำนี้ฮะ good enough is not good enough เคยได้ยินใช่ไหม จริงๆ แล้วอยากจะหาที่มาเหมือนกันว่าเป็นเป็นคำกล่าวของใครที่พูดไว้เป็นคนแรก แต่ว่าเท่าที่ไปพบนะฮะ มันมีคนพูดสิ่งนี้ไว้เยอะมาก แต่ว่าผมขออ้างอิง Rick Rigsby กันละกันนะครับ เขาบอกว่า good enough is not good enough if it can be better, and better is not good enough if it can be best. น่าสนใจเนาะ แต่จริงๆ แล้วที่ผมบอกว่ามันอันตรายก็เพราะว่า จริงๆ แล้วคำว่า good enough is not good enough เนี่ย มันอาจจะเป็นการเพิ่มความกดดันให้กับตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องหา the best ตลอดเวลาก็ได้นะ หรือว่าในทุกบริบทของชีวิต หรือว่าในทุกโมเมนต์ของชีวิต บางที good enough อาจจะ good enough แล้วจริงๆ ก็ได้ ผมเข้าใจว่าคนที่กล่าวคำนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกเนี่ย ก็คือเป็นคนที่ประมาณว่ามี growth mindset แหละนึกออกไหมก็คือ เฮ้ย เราต้องเชื่อว่า it can always be better ซึ่งตรงนั้นไม่เถียงนะครับ ไม่เถียง แต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้เราจะไม่ appreciate มันเลยเหรอ เราจะไม่รู้สึกว่ามัน good enough สำหรับตอนนี้แล้วจริงๆเหรอ ถ้าเกิดเราคิดอยู่ตลอดเวลาว่า it's gotta be the best, it's gotta be the best นั่นอาจจะทำให้ ทั้งสุขภาพจิตของเรานะครับหรือว่า ethic ในการทำงานของเราเนี่ยมัน toxic ขึ้นมาได้ เพราะว่าเราจะหาแต่ the best เท่านั้นนะครับ ทั้งๆที่เราจะไม่ enjoy moment ในเวลานี้เลย ถึงบอกว่านี่เป็น good quote ที่มัน dangerous ได้เหมือนกันนะครับ ยังมีอีกอีกหลาย quote เลยที่ผมคิดออกนะครับ เช่นอ่ะเคยได้ยินไหม อันนี้เป็นคำกล่าวของมายาแอนเจลูนะครับ เขาบอกว่า try to be a rainbow in someone's cloud โดยความหมายผมว่ามันดูดีมากเลยนะ คือจงพยายามเป็นสายรุ้งท่ามกลางเมฆหมอกอันครึ้มสลัวของใครสักคนหนึ่ง ก็คือเมื่อเราเห็นว่าใครก็ตามที่กำลังมีความทุกข์นะครับ เหมือนมีเมฆหมอกมามาบดบังไม่ให้มันเราเจอกับความสดใสเนี่ย จงเข้าไปเป็นสายรุ้งให้กับเขา แต่นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มัน dangerous ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทุกคนที่กำลังมีเมฆหมอกมืดมัวอยู่บนหัวเขาเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ต้องการที่จะเจอ rainbow ณเวลานั้นก็ได้นะ เพราะว่าบางครั้ง moment แบบนี้มันต้อง live through มันต้องผ่านพ้นด้วยตัวของเขาเอง ไม่ใช่ไปฉุดเขาขึ้นมาทันที โดยที่เขายังไม่พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่มีเมฆหมอกมืดมัวอยู่บนหัว จะต้องการ rainbow ในเวลานั้นทันทีนะครับ คุณไม่มีหน้าที่ไปสร้าง rainbow ให้กับใครเหมือนกันนะ เอออย่าไปคิดว่าทุกคนที่กำลังเจอเมฆหมอกมืดมัวนั้น ต้องเข้าไปฉายแสงสว่างให้กับเขา บางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ just let them be for now ปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้ก่อน คุณอาจจะสามารถ stand by ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณใกล้ชิด หรือว่าเป็นคนที่คุณห่วงใยนะครับ แล้วค่อยดูว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม based on them, not on you เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเรามีหน้าที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เราต้องช่วยทุกคนตลอดเวลานะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเป็นคำกล่าวของเท็ดเทอร์เนอร์นะครับ เขาบอกว่า you can never quit, winners never quit, and quitters never win นี่ก็เป็นเป็นกับดักเนี่ยเป็นความอันตรายในในในถ้อยคำดีๆ ขอย้ำอีกครั้ง disclaimer ทุกคำที่กล่าวมา quote ทุก quote ใน episode นี้ ผมเชื่อว่าเป็น quote ที่ดี แต่ว่ามันอยู่ที่การเอาไปใช้มากกว่า หรือว่าการตีความไปตามสถานการณ์มากกว่าว่า มันเหมาะที่จะเอาไปใช้เดี๋ยวนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องแปรรูปมันเลยหรือเปล่า อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่จะชนะได้ในสักวันหนึ่ง เขาต้องมีความมุ่งมั่น เขาต้องมี grit เขาต้องมีความ persevere ใช่ไหมต้องตั้งใจที่จะเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นการ quit ง่ายเกินไปก็จะไม่พาเราไปสู่ชัยชนะอะไรเลย แต่ถ้าสมมติเกิดเราได้แต่ท่องคำกล่าวนี้ แล้วก็บอกว่า โอเค the winners never quit, so I want to be one of those winners, so I can't quit whatsoever for any reasons at all. อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะ เพราะว่าจากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จากหลาย ๆ คนที่เราเห็นมาแล้ว คนที่ชนะคือคนที่รู้จัก quit เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่ทางของเขา นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะดื้อ ดื้อแพ่งหรือว่าดื้อด้านอีกต่อไป มันอาจจะต้อง quit เพื่อไปเริ่มใหม่กับสิ่งที่ใช่กว่า เพราะฉะนั้นการ quit ก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของ winner ได้เหมือนกัน ถ้าคุณรู้ว่าคุณควรจะ quit อะไรนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเป็นคำกล่าวของแฟรงค์ซินาตรานะครับ เขาบอกว่า the big lesson in life, baby, is never be scared of anyone or anything ฟังดูดีไหมฟังดูพระเอก ฟังดูheroic มากนะครับ แต่ก็อีกนั่นแหละ คุณจะไม่กลัวอะไรเลยในชีวิตจริงๆหรอ บางอย่างมันน่ากลัวจริงๆนะ บางอย่างเราต้องกลัวนะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวใครเลย มันอาจจะฟังดูดี แต่ก็อาจจะนำไปสู่หายนะของคุณได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมือนกับเรื่อง quit เมื่อกี้คือ โดยตัวของมันเองเนี่ยคำว่า quit หรือคำว่า scared of something or someone มันมันฟังดูไม่ดี มันฟังดูไม่เท่เลย แต่ว่ามันก็จำเป็นเหมือนกัน ถ้าคุณต้องการจะไปให้ถึงเป้าหมายบางอย่าง หรือถ้าคุณต้องการจะมีชีวิตรอดครับ บางอย่างถ้าเกิดเราไม่กลัวเอาไว้เนี่ยเราถึงตายนะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักกลัวในสิ่งที่ควรกลัวด้วยนะครับ อีกอันนึงเป็นของจิมโรน ผมเคยทำ episode จิมโรนไว้ นั่นก็คือ episode สองสี่หก นะครับ ชื่อตอนคือเราคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คน ที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดนะครับ กล่าวโดยจิมโรนเขาบอกว่า you are the average of five people you spend the most time with เขาเป็นนักธุรกิจชาวอเมริกันเป็น motivational speaker นะครับ ซึ่งเขาก็กล่าวคำพูดที่สวยหรูอันนี้เอาไว้คือ never begin the day until it is finished on paper ฟังดูก็เหมือนจะ make sense นะครับ โดยภาพใหญ่ก็อาจจะคือถ้าสมมติเกิดเรายังไม่พร้อม ยังไม่ think things through ยังไม่คิดให้มันถี่ถ้วนจริงๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งลงมือทำแต่ถ้าสมมติเกิดจะบอกว่าห้ามเริ่มต้นวัน ถ้าเกิดสิ่งที่เราอยากทำในวันนี้ยังไม่ถูกเขียนออกมาอย่างแจ่มกระจ่างและอย่างละเอียดบนกระดาษเลยเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยงั้นวันนี้อาจจะไม่ต้องได้ทำอะไรเลยหรือเปล่าวะเพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งและเสมอไปที่เราจะต้องคิดทุกอย่างให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนเริ่มลงมือนะเอาจริงๆแล้วนี่มันเป็นวิถีของการทำงานหรือว่าการทำ business ของปัจจุบันด้วยซ้ำไปคือถ้าเกิดคุณคิดเยอะเกินไปบางทีคุณจะไม่ได้เริ่มครับหลายๆครั้งมันถึงต้องเริ่มอะไรเอาไว้บ้างบนกระดาษแล้วเอาไปทำจริงแล้วระหว่างนั้นค่อย fine-tune ค่อย tweak ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคำกล่าวนี้ดีก็จริงแต่ถ้าเกิดเรายึดถือมันแบบ too literally มากเกินไปคุณจะไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับอันที่หกอันสุดท้ายที่เอามาฝากในวันนี้ก็คือ spread love everywhere you go let no one ever come to you without leaving happier อันนี้เป็นคำกล่าวของ Mother Teresa นะครับซึ่งอันนี้อาจจะไปโยงกับอันแรกเลย ที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือ try to be a rainbow in someone's cloud ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ได้มีหน้าที่ในการรับผิดชอบชีวิตคนอื่นเสมอไปนะ มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดคุณช่วยใครก็ตามได้ ให้เขารู้สึกดีขึ้นชีวิตเขามีความสุขขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แต่ละคนต้องดูแลชีวิตของตัวเขาเองครับ แล้วถ้าสมมุติเกิดเราพยายามเอาสิ่งนี้มาเป็นภารกิจของเรามากเกินไปเราจะเครียด เพราะว่ามันจะไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณสามารถจะทำได้นะ ไม่ใช่ทุกคนที่มาหาคุณจะสามารถ live happier ได้เสมอไปนะครับ เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการ work on their issues เขาต้องใช้เวลาในการค่อยๆ สางปม สางปัญหาในชีวิตของเขา on their own term at their own pace ต้องดูว่าเขาอยากจะคลี่คลายเรื่องที่เขากำลังเป็นทุกข์อยู่เนี่ย ต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหน เขาอาจจะต้องไปขบคิดเอง เขาอาจจะต้องไปหาวิธีเอาเอง โดยที่คุณไม่สามารถจะหยิบยื่นวิธีแบบสำเร็จรูปให้เขาเดี๋ยวนั้นได้เลย แล้วสามารถจะดลบันดาลเหมือนกับดีดนิ้วแล้วเขามีความสุขทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยไอเดียเนี่ยมันดีครับ ถ้าเกิดคุณช่วยได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ ถ้าสมมติเกิดคุณคิดจริงจังกับเรื่องนี้มากเกินไป แล้วก็เอาล่ะ ทุกคนที่เดินจากฉันไปต้องมีความสุขมากขึ้น That's not realistic แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามาทำให้คุณเองเนี่ยเกิดความกดดันที่ไม่จำเป็นด้วยนะครับ นั่นก็คือ หก คำกล่าวบวกกับอีกนิดหน่อยที่แถมให้นะครับ กับ episode นี้ Dangerous Good Quotes เพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะสะท้อนกลับไปที่เรื่องการเสพข่าวสารหรือไม่ว่าอะไรก็ตาม บนที่ไหนก็ตามในของคนยุคปัจจุบันนี้ เพราะว่าข่าวสารเรื่องราวดีๆ มันมีมากมายอยู่รอบตัวเรา เราต้องสกรีนให้เป็น เราต้องย่อยมันให้เป็น และเอามาใช้ให้เป็นด้วยนะครับ อะไรก็ตามที่มันอาจจะฟังดูดี แต่ว่ามันอาจจะมีอันตราย อาจจะมีความ toxic ของมันแฝงซ่อนอยู่ก็ได้ ดูดีๆครับ